อ่าสวัสดีครับ วันนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำนะครับ แหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับสำหรับคนที่รักการท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะครับ ต้องที่นี่เลยนะครับ ที่น้ำจันทร์แคมป์นะครับอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับ สายแคมป์นะครับ สายรักธรรมชาติตรงนี้เลยนะครับ รับรองได้เลยว่าท่านมาแล้วจะไม่ผิดหวังแน่นอนครับ การผสมผสานระหว่างธรรมชาตินะครับ ได้อย่างลงตัวนะครับณจุดตรงนี้ นอกจากนี้ที่น้ำจันทร์แคมป์นะครับยังเป็นแหล่งที่ใช้ในการเลี้ยงควายนะครับ มีควายเผือกนะครับ อนุรักษ์ควายไทยแล้วก็มีวัวนะครับ รับรองได้ว่าท่านที่มาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับ ครับโดยเฉพาะสายแคมป์นะครับ สายกางเต็นท์นะครับ สายแคมป์ต้องเรียกได้ว่าจุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ต้องได้มาลองกางเต็นท์ดูดาวชมธรรมชาติอีกที่หนึ่งนะครับ รับรองได้ว่าเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ ถูกอกถูกใจสำหรับ สายแคมป์นะครับกางเต็นท์นะครับ แล้วก็ สายที่ชอบการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ หรือว่าชอบที่เกี่ยวกับธรรมชาตินะครับ ที่นี่เลยนะครับ น้ำจันทร์แคมป์ ไม่ไกลนะครับ อยู่ตรงอำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีนะครับ รับรองว่ามาที่นี่ไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับสำหรับนัก ที่ชื่นชอบธรรมชาตินะครับ มาเด้อมาขี่ควายเด้อสวนน้ำจันทร์แคมป์เด้อหมวกเหล็กครับผม บรรยากาศดี มาเที่ยวขี่ควายชมจันทร์ชมเล่นน้ำตก ที่สวนน้ำจันทร์แคมป์มวกเหล็กสระบุรี ครับผม อีกจุดหนึ่งนะครับที่ น่าจะเป็น สิ่งที่ประทับใจนะครับสำหรับสายแคมป์นะครับที่มา ท่องเที่ยวที่นี่นะครับ นั่นก็คือการบริการการดูแลเอาใจใส่นะครับ จากเจ้าของ แคมป์นะครับ ที่นี่นะครับค่อนข้างที่จะดูแลแขกนะครับ เหมือนกับเป็นเพื่อนเป็น พี่น้องเป็นญาตินะครับ ก็ มีอะไรก็แจ้งได้นะครับ บอกได้แล้วก็ อบอุ่นนะครับ รับรองได้ว่ามาที่นี่แล้วอบอุ่นแน่นอนครับ ครับผมก็ อย่าลืมนะครับ แวะมาเที่ยวที่น้ำจันทร์แคมป์นะครับสำหรับคนที่ชอบการท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับ ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาตินะครับ ก็ จะมีเบอร์โทรติดต่อขึ้นให้นะครับ ก็ หวังว่าเราจะได้มาเที่ยวรับลมหนาวดูดาวไปด้วยกันนะครับ ที่นี่นะครับน้ำจันทร์แคมป์นะครับ